ทรู ดำเนินโครงการนี้มาเป็นโครงการเพื่อสังคมทางด้านการศึกษาโดยที่ไม่ได้หวังผลอะไรทั้งสิ้น ในฐานะที่เป็นครูใหญ่นี่บ้านหลังนี้นี่นะครับสิ่งที่คาดหวังกับเขามากก็คือการเป็นสื่อมืออาชีพ นั่นหมายความว่าเขาจะต้องมีอาชีวปฏิญาณอาชีวปฏิญาณในที่นี้หมายถึงว่าเขามีจริยธรรมวิชาชีพ นั่นหมายความว่าเขาเนี่ยเมื่อ มีอาชีพนี้แล้วเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบต่อสังคม ซึ่งเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะ นั่นหมายความว่าเมื่อเขามีอาชีพนี้แล้วเนี่ยเขาจะต้องไม่หยุดตัวเอง ไม่ลืมตัวเองจะต้องมีการพัฒนาตัวเองตลอดเวลา และนั่นจึงได้ชื่อว่าเป็นสื่อมืออาชีพครับ
และในปีนี้ โครงการนักข่าวแห่งอนาคตทรูได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จากนิสิตนักศึกษาจาก 22 สถาบัน 14 จังหวัดทั่วประเทศไทย จำนวน 448 คน เข้าร่วมสอบรอบแรก ผ่าน 9 สนามสอบทั่วภูมิภาค
ก็รู้จักจาก Facebook ค่ะ เตรียมตัวแบบอ่านเยอะมากคือเกือบตลอดทั้งคืน แล้วผลจะออกมาเป็นยังไงก็ ยอมรับมันอยู่ดีค่ะ
รู้จักจากทาง Facebook ค่ะ เพราะว่าส่วนตัวติดตามเพจของ CSR2 ค่ะ แล้วก็เห็นว่ามีโครงการนี้จะนำความรู้ที่ได้ค่ะ จาก การเข้าโครงการครั้งนี้ค่ะ ไปปรับใช้ในการเรียนแล้วก็ในอนาคตค่ะ ถ้าได้ทำงานในสายงานนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีค่ะ
ค่ะรู้จักจาก Facebook ของมหาวิทยาลัยค่ะเขาโปรโมทไว้ก็เลยลองคลิกเข้าไปสมัครดูค่ะเห็นว่าเป็นโครงการของ True แล้วก็เกี่ยวกับนักข่าวหนูสนใจหนูก็เลยลองสมัครดูค่ะ
และเราก็ได้ 30 นักข่าวแห่งอนาคตทรูเข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติกระบวนข่าว กับกูรูด้านงานข่าวระดับประเทศ และระดับโลกอย่างใกล้ชิด เป็นเวลา 3 วัน 2 คืน เพื่อปลูกความรู้ด้านงานข่าวให้กับน้องๆอย่างเจาะลึก อีกทั้งน้องๆ ยังได้ฝึกปฏิบัติลงสนามทำสารคดีเชิงข่าว เรียนรู้กระบวนการตัดต่อ และการผลิตสารคดีเชิงข่าว ประกวดในค่าย ภายในเวลาที่กำหนด นอกจากความรู้ที่ได้รับในค่ายแล้ว น้องๆ ยังได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์อันล้ำค่าที่น่าจดจำ เพราะทุกคนจะได้เรียนรู้วิธีการทำงานร่วมกับผู้อื่น รวมถึงรู้จักการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอีกด้วย
ทำงานก็คือเราทำงานสไตล์ที่แบบเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันมาก่อน ซึ่งมันสนุกมันเป็นทำงานที่แบบไม่เครียดก็เหมือนการทำงานปกติที่แบบว่ามันก็มีบ้างที่เราจะเห็นต่างกัน เป็นเรื่องราวดีๆ เป็นการฝึกฝนฝีมือ แล้วก็ได้รู้จักเพื่อนๆมากขึ้นสนิทกันมากขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ
เราอยู่ในยุคที่กำลังจะมีความทันสมัยหลายอย่าง จะมี AI มี 5G มีสิ่งใหม่ ๆ มา อยากจะเน้นย้ำครับว่าความเป็นมนุษย์น่ะหัวใจของความเป็นคนสำคัญที่สุดในงานข่าว ผมก็มาสอนนะครับการใช้ทักษะในพื้นที่ให้กับน้องๆ ว่าอย่าลืมว่าเราต้องอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ ช่างสงสัยแล้วก็ตรวจสอบข้อมูล เหล่านี้เป็นสิ่งที่มนุษย์ยังต้องทำอยู่ แล้วก็ต้องอาศัยคนนะฮะ AI ทำแทนไม่ได้ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาคุยกับน้องๆในโครงการนี้ครับ
ผลงานโดยภาพรวมก็ถือว่าออกมาค่อนข้างดีนะครับ คุณภาพของงานที่ออกมา ในเวลาจำกัดได้ขนาดนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างดีแล้ว ที่ดีนี่ก็คือในแง่ของประเด็นข่าวในหลาย ๆ กลุ่มก็คิดประเด็นข่าวออกมาได้ชัดเจน มีคุณค่าความเป็นข่าว แล้วก็มีแหล่งข่าวที่ดีในหลาย ๆ กลุ่ม นะครับแล้วก็วิธีการนำเสนอทั้งภาพและเสียงโดยภาพรวมก็ออกมาได้ดี
หลังจากที่น้องๆ ได้รับความรู้อย่างเข้มข้นกันไปแล้ว ถึงเวลาที่น้องๆ จะต้องเข้าทดสอบเป็นผู้ประกาศข่าวภาคภาษาอังกฤษ และสอบข้อเขียนภาษาอังกฤษรอบ 2 เพื่อคัดเลือกนักข่าวแห่งอนาคตทรูดีเด่น ประจำภูมิภาค 5 คน ที่จะมีโอกาสฝึกปฏิบัติงานข่าว ร่วมกับพี่ๆผู้สื่อข่าวของ TNN 16 พร้อมเบี้ยเลี้ยงและที่พัก และนี่คือโฉมหน้าของ 10 นักข่าวแห่งอนาคตทรูที่ผ่านเข้าสู่การสอบสัมภาษณ์รอบสุดท้าย เพื่อลุ้นรางวัลนักข่าวแห่งอนาคตดีเลิศ 2 คน ที่จะได้บินลัดฟ้า สัมผัสงานข่าวระดับโลกที่ BBC World News กรุงลอนดอน และโอกาสฝึกปฏิบัติงานข่าวกับ TNN 16 เป็นเวลา 1 เดือน พร้อมเบี้ยเลี้ยงและที่พัก และนักข่าวแห่งอนาคตเกียรติยศอีก 2 คน จะได้สิทธิ์เข้าร่วมสัมมนางานข่าวระดับโลก Future News Worldwide 2019 ณ สำนักข่าวรอยเตอร์ส กรุงลอนดอน พร้อมเบี้ยเลี้ยงและที่พัก และพิเศษสุดสำหรับนักข่าวแห่งอนาคตทรูทั้ง 30 คน จะได้รับโอกาสรับทุนศึกษาต่อระดับนิเทศศาสตร์มหาบัณฑิต ที่คณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการจัดการ ณ สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นิด้าอีก 2 ทุน มูลค่ากว่า 700,000 บาท
การบ่มเพาะคนรุ่นใหม่เพื่อที่จะ ไปเป็นนักข่าวที่มีจริยธรรมที่สามารถสร้างประโยชน์และสร้างสังคมให้มันน่าอยู่สร้างสังคมให้มัน ให้ประเทศไทยให้มีคนพูดว่าประเทศไทยน่าอยู่อะ
FJA เนี่ยคิดออกเลย <laughs> F แรกต้องเป็น furious ก่อนเลย เพราะมันคือหัวร้อนพอสมควรค่ะ คือเหมือนกับว่ามันก็เหมือนการทำงานกลุ่มปกติที่แบบมันจะ furious มากๆ ก็คือการที่แบบ เราคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วเรามาเจอกันแค่3 วันแล้วไม่รู้มาก่อนว่า background ของทุกคนคืออะไร แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาเก่งแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย J ตัวต่อมามันก็คือ joy ก็คือการที่เรามีความสุขที่เราจะคุยกัน ส่วน A น่าจะเป็น amusement มันคืออะไรนะสวนสนุก เพราะในสวนสนุกมันมีเครื่องเล่นทุกอย่างทั้งหวาดเสียว คือมันครบทุกรสจริงๆนะค่ายเนี้ย
FJA สำหรับผมก็คือเป็นประตูที่เปิดโอกาสสำหรับคนที่ไม่รู้ตัวเองว่าเป็นอะไร หรือสำหรับคนที่รู้แล้ว และอาจจะทำให้เราแน่ใจกับความฝันมากขึ้น
FJA ในความหมายของเค้กคือเวทีการอบรมข่าวสำหรับนิสิตนักศึกษาที่ดีที่สุดในประเทศไทย เพราะตั้งแต่เราอบรมข่าวมาแล้วเค้กก็อาจจะอบรมไม่ได้มากนักแต่เรารู้สึกว่าที่เนี้ย ให้ความรู้ได้ครบถ้วนรอบด้านไม่ว่าจะเป็นทั้งสิ่งพิมพ์ทั้งสื่อต่างๆหรือว่าแพลตฟอร์มที่เราอาจจะ ก้าวข้ามไปในอนาคตหรือว่าโอเคต่อไปไม่ว่าโลกมันจะไปยังไงวิธีคิดเหล่านี้มันจะยังคงอยู่ค่ะ
หนูไม่รู้ตัวเองมาก่อนว่าแบบสนใจทางด้านนี้จนแบบ เวลาเล่น Facebook อะไรเงี้ยพอเห็นคอนเทนต์ใน Facebook รู้สึกว่าเฮ้ยข่าวบางข่าวรู้สึกว่ามันมีเสน่ห์ในตัวรู้สึกว่า บางข่าวคือแบบสามารถให้ความรู้กับเรามากๆบางข่าวก็มีแบบคุณค่าในตัวเองซึ่งแบบ พอแบบเราเสพข่าวเยอะๆก็แบบ ถ้าวันหนึ่งมาทำงานทางด้านเนี้ยมันคงแบบมี passion กับมันแล้วคงทำมันได้ดีอะค่ะ
ผมรู้สึกว่างานด้านข่าวเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ สามารถช่วยเหลือคนได้ครับ ผมรู้สึกว่าการนำข่าวเนี่ยมัน ทำให้สังคมดีขึ้นคืออย่างน้อยเราไปช่วยเป็นกระบอกเสียง ให้กับคนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยผมรู้สึกว่า ชีวิตมันมีอะไร
ก็หนูรู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่มีเอฟเฟกต์ต่อสังคมอะค่ะพี่คือ ข่าวเนี่ยพอมันตีพิมพ์ออกไปเนี่ยมันสามารถสร้างผลกระทบต่อสังคมออกมาได้ค่ะเพราะว่ามันทำให้คนเนี่ย ได้ discuss กันว่าไอ้ประเด็นที่เราเสนอออกไปเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันจะเป็นยังไงต่อทำให้แบบว่าคนเนี่ยไปคิดต่อได้ว่าเอ้ยต่อยอดต่อไปว่าประเด็นที่เราจุดประเด็นเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ
หนูคิดว่าน้ำหนักหนูต้องเพิ่ม <laughs> เพราะว่าของกินดีเยี่ยมนี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหนูประทับใจ เพื่อนค่ะเพื่อนๆทุกคน friendly น่ารักมากค่ะพี่ๆ staff ก็น่ารักดูแลดีมากวิทยากรนอกจากที่จะมาให้ความรู้แล้วหนูแรกๆหนูกลัวว่าหนูจะงงแต่หนูรู้สึกว่าหนูไม่งงค่ะเคลียร์ชัด
มันมีหลาย ๆ อย่างที่เรายังไม่รู้ แล้วเขาก็เป็นคนมาแชร์ให้เรา แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่เขาก็ไม่รู้เราก็เป็นคนแชร์ให้เขาได้เหมือนกัน มันไม่ได้เป็นการอยู่ใน bubble ของเพื่อนกลุ่มเดิม ๆ เราได้เจอเพื่อนใหม่ ๆ ด้วยค่ะ
เราประทับใจมากๆตอนที่ทำงานกลุ่มค่ะเราไม่เคยเชื่อว่าการทำงานโดยอยู่กันแค่ประมาณวันสองวันอะไรเงี้ยค่ะเราจะสนิทกันได้แต่ว่าเหมือนพอเราได้คุยเราแบบมันคลิกกันแล้วอะไรเงี้ยค่ะมันงานมันก็ไปได้แล้วก็นอกจากงานเสร็จแล้วเราก็ยังเป็นเพื่อนกันต่อได้อะไรเงี้ยค่ะเราคิดว่ามันเป็นเสน่ห์ของการมาเข้าค่ายแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ
อยากจะฝากว่าเวลาต่อไปในถ้าทำงานในวงการข่าว อยากจะให้นึกถึงคนอ่านให้มากๆ นึกถึงผู้บริโภคให้มากๆว่างานที่เราเสนอไปข่าวที่เสนอไปนั้นน่ะมันเป็นคุณค่าแก่การรับรู้ของเขา ทุกเรื่องที่นำเสนอนั้นเนี่ยมันมีคุณค่า พอที่จะนำเสนอผ่านสื่อให้กับประชาชนได้รับรู้ในเรื่องดีๆด้วย
Data มันสำคัญกับทุกๆวงการในตอนนี้นะครับ และแน่นอนว่า ทุกคนสนใจ Data นักข่าวก็ต้องสนใจด้วยเช่นกัน เมื่อมี Data มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดนักข่าวไม่มีทักษะในการดึงความหมายออกมา เพื่อเล่าเรื่องก็จะไม่สามารถสร้างความแตกต่างจากคนอื่นๆได้ ผมว่าตรงนี้จะเป็นอาวุธสำคัญที่จะสร้างข้อได้เปรียบในการทำงานในอนาคตครับ แล้วก็จะช่วยให้สังคมของเราเนี่ยเป็นสังคมที่ อยู่ด้วยการตัดสินใจด้วยข้อมูลมากกว่าความรู้สึกครับ
สำหรับคนที่จะมีโอกาสไปที่ลอนดอนนะคะทั้งไป BBC แล้วก็ไปรอยเตอร์เนี่ยคือเป็นโอกาสที่ดีมากๆ เพราะว่าการพัฒนาวิธีคิดในการทำข่าวของเมืองนอกโดยเฉพาะที่อังกฤษเนี่ยก็ก้าวไปไกลกว่าเราเยอะมากนั้นอยากให้ไปเก็บเกี่ยวนะไปเรียนรู้ไปเอาวิธีคิดเขามา ไปเรียนรู้เทคนิคว่าเขาสู้กับการเปลี่ยนผ่านของโลกสื่อยุคนี้ยังไง แต่เขารักษาคุณภาพในการทำงานข่าว แล้วทำยังไงให้คนในสังคมเขาอะพึ่งพิงข่าวของเขาได้ อันนี้คืออยากให้ไปเรียนรู้จุดนี้แล้วกลับมาใช้กับในประเทศไทยให้ได้
ไม่ว่าเราทำอะไรก็ตามครับ ถ้าเกิดเรามีเป้าหมายไว้เนี่ยคือสิ่งที่เปรียบเสมือนกำไรในชีวิต เพราะเรารู้ว่า เราจะเดินไปยังไงนะครับ มีเส้นทางการเดินไปยังไงได้บ้างนะครับ แต่การมีเป้าหมายนะครับ บางครั้งเราอาจจะ ไม่ถึงเป้าหมายในวันนี้ แต่นั้นไม่ได้หมายความว่าเราล้มเหลวนะครับ สิ่งที่เราต้องทำแล้วก็ได้มันมาจากการที่เราพยายามเดินทางไปในเส้นทางเหล่านี้ อันนี้คือคุณค่าที่ทำให้ เราจะไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ได้อีก ถ้าไม่วันพรุ่งนี้วันต่อๆไปเราก็จะมีโอกาสไปได้ถึงครับ
รู้สึกดีใจมาก ๆ นะคะ ที่ได้มาเจอน้อง ๆ ทั้ง 30 คน และรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์น้อง ๆ ทั้ง 10 คน ทุก ๆ คนเก่งมาก แล้วก็มีความโดดเด่นในแบบของตัวเองนะคะ แต่เรามีผู้ชนะ 2 คนที่เป็นตัวแทนประเทศไทยในการเข้าร่วม Future News Worldwide นะคะ และทั้ง 2 คนมีทั้ง Ethics และความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเราเชื่อว่าเมื่อน้อง ๆ กลับมาจะกลายเป็นสื่อมวลชนที่ดี ไม่ใช่แค่ในประเทศนะคะ แต่สามารถเป็นสื่อมวลชนที่ดีในระดับโลกได้เลยค่ะ
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตมันก็คือประสบการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีไม่ดีหรือดีน้อยลงหน่อย ประสบการณ์แหละฮะจะเป็นตัวสอนให้เรา นะรู้คุณค่าของชีวิต แล้วก็ให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างไม่ประมาทนะอันเนี้ยก็อยากจะให้เก็บทุกเม็ดแหละเป็นประสบการณ์อย่าไปซีเรียสกับชีวิตมากเลยครับ Life is tough and then you die, so enjoy it.
อยากให้น้องๆทุกคนตั้งใจทำตามความฝันที่จะเป็นนักข่าวต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะได้รางวัลหรือว่าไม่ได้รางวัลก็ตามนะคะเพราะว่ายังไงสังคมทุกสังคมก็ยังต้องการนักข่าวที่มีฝีมือแล้วก็มีคุณภาพที่คอยเป็นทั้งกระจกสะท้อนแล้วก็คอยเป็น trendsetter ได้ไปทำหน้าที่ของตัวเองก็ดีมากแล้วค่ะ
ความสำเร็จมันมาจากความสามารถบวกกับโอกาสที่ได้รับนั้นใช้โอกาสที่ได้รับนี้ทั้ง 4 คนนะครับเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้เต็มที่กลับมาพัฒนาวงการนิเทศศาสตร์นะครับแล้วก็อย่าลืมสิ่งที่ได้เคยคิดอุดมการณ์ที่เรามีนะครับสัญญาใจที่เรามีนะครับระหว่างการฝึกงานนะเพราะว่าทุกคนก็เป็นครอบครัว FJA นะครับซึ่งครอบครัว FJA มีหลักการก็คือเราทุกคนจะเป็นนักข่าวในอนาคตที่มีจริยธรรมและมีความรับผิดชอบต่อสังคมครับยินดีด้วยครับ
และอีกไม่กี่นาทีนี้ เราจะได้รู้กันแล้วว่า ใครจะได้รับรางวัลและโอกาสสุด Exclusive นี้ มาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกัน ร่วมปลูกความรู้โดย